Thank you. ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์กดชอบและหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆจากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับสวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์จะมาพยากรณ์อากาศประจําวันที่20สิงหาคม พุทธศักราช2567ตั้งแต่เวลา6นาฬิกาวันนี้จนถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับโดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาครับผมสำหรับสภาพอากาศโดยทั่วไปจะเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาติดตามกันได้เลยครับผมแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่20สิงหาคม ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ6นาฬิกาวันนี้จนถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้พบว่ามีสีแดงกับสีเหลืองนะครับโดยสีแดงหมายถึงบริเวณที่มีพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกหนักมากครับผมคือ90.0ม mm. ิลมขึ้นไปส่วนสีเหลืองหมายความว่าพื้นที่เสี่ยงภัยที่มีฝนตกหนัก35.1 90มิมนะครับสำหรับพื้นที่เสี่ยง ที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมากวันนี้ได้แก่จังหวัดเชียงรายจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านนะครับส่วนทั้งภาคอีสานนั้นได้แก่จังหวัดบึงกาฬกับจังหวัดนครพนมครับผมที่คาดการณ์ว่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยงฝนตกมากครับผมส่วนบริเวณที่คาดการณ์จังหวัดที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักคือประมาณ3 5 1ถึง90มิลลิเมตรสีเหลืองได้แก่จังหวัดดังต่อไปนี้นะครับ ภาคเหนือได้แก่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำปางจังหวัดตากพิษณุโลกเพชรชบูรณ์ส่วนทางภาคอีสานได้แก่จังหวัดเลยจังหวัดหนองบัวลำพูอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดสกลนครจังหวัดกาลสินภาคกลางได้แก่จังหวัดลบบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีและภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดครับผมที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนัก ส่วนทางภาคใต้วันนี้กลุ่มที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปจนถึงใต้สุดแล้วนะครับผมทางภาคใต้บริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่จังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุงจังหวัดสตูลจังหวัดตรังจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัดกระบี่ครับผมส่วนจังหวัดอื่นๆนนั้นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับ วิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมประจำวันที่20สิงหาคมในเวลา7นาฬิกาได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนอยู่ในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะครับเชียงรายลำปาง,ปงพะเยานครสวรรค์เพชรบูรณ์จังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมหนองคายบึงกาฬขอนแก่นระนองนครศรีธรรมราชกระบี่พัทลุง จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลครับผมได้พบกลุ่มเมฆฝนในเวลา7นาฬิกานะครับสำหรับอิทธิพลที่ทำให้เกิดฝนตกในประเทศไทยช่วงนี้ก็มีอยู่2ปัจจัยเป็นหลักนะครับคือมอรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอามันและอ่าวไทยตลอดทั้งภาคตะวันออกครับผมส่วนทางภาคเหนือนั้นมี ร่องความกดอากาศต่ําที่พัดผ่านลงมานะครับตั้งแต่เวียดนามตอนบนจนถึงปกคลุมภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยครับผมและอาจจะมีแนวลมพัดสอบที่อยู่กึ่งกลางระหว่างลมตะว,วันออกกับลมตะว,วันตกเสียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมกึ่งกลางของประเทศไทยไล่มาตั้งแต่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจนถึงภาคกลางครับผมการคาดการฝน ในวันนี้คาดว่าจะตกอยู่ในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับและจะมีโอกาสเกิดฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักในช่วงเวลาประมาณ14นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ18นาฬิกานะครับวันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาในช่วงเวลาดังกล่าวเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรไปมาด้วยนะครับลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ประจำวันที่20สิงหาคมตั้งแต่6นาฬิกาวันนี้จนถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้คาดการว่าภาคเหนือตอนบนและภาคตอนออกเฉียงเหนือตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนภาคกลางและภาคตอนออกและภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางพื้นที่ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจจะาให้เกิดน้ําท่วมฉับพลันและน้ําป่าไหลหลา,ลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับทั้งนี้เนื่องจากล่องมรสุมพาดพาดผ,ผ่านตอนบนของภาคเหนือและประเทศลาวตอนบนเข้าสู่ย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนประกอบกับมรสุมตวนตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลน้มันประเทศไทยและอ่าวไทยอยู่นะครับสำหรับบริเวณทะเลน้มันและอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะมีขึ้นสูงมากกว่า1เมตรขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองไว้ด้วยนะครับสำหรับการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยวันนี้ประจำวันที่20สิงหาคมพุทธศักราช2567ตั้งแต่6นาฬิกาวันนี้จนถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปน,นี้นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองร้อยละ70ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนล,ลำปางพะเยาน,าน่านตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรชบูรณ์โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง24-27องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ29-36องศาเซลเซียสมีลมทนตกเสียงใต้ความเร็ว5-15กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับทางภาคเหนือนั้น แะแยกออกเป็นภาคเหนือตอนบนและภาคเหนือตอนล่างตลอดทั้งการคาดการอากาศสภาพฝนเป็นรายจังหวัดนะครับภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าขนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาและจังหวัดน่านอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง30-34องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง 23-25ถึง,ง,งองศาเซลเซียสมีลมทุนตกเฉียงใต้ความเร็ว5-15ถึงกิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับภาคเหนือตอนล่างนั้นมีฝนฟ้าขนองร้อยละ60ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์โดยคาดการณ์ว่าจะมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง35-36องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ประมาณ24-27องศาเซลเซียสมีลมทุนตกเฉียงใต้ความเร็ว 5 1 5ถึง15กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับภาคเหนือนั้นได้มีการวัดปริมาณฝนใน24ชั่วโมงที่ผ่านมาพบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่28.3ม mm. ิลิเมตรกกสอลำปางอำเภอห้างฉัดจังหวัดลำปางนะครับโดยโดยภาคเหนือนเมื่อวานนี้ส่วนใหญ่ก็มีฝนตกปกคลุมเกือบทุกจังหวัดนะครับผมแต่ก็ไม่มีฝนที่ตกหนัก เมื่อวานนี้ไม่มีฝนตกหนักส่วนใหญ่ก็อยู่ในช่วงระหว่าง0.1ถึง20มิลิเมตรครับผมเรามาดูการคาดการณ์ฝนออกเป็นรายจังหวัดดังต่อไปนี้ครับจังหวัดแม่ห้องสอนคาดการณ์ว่าอำเภอที่ที่จะมีฝนตกหนักวันนี้เป็นสีส้มอยู่ที่อำเภอเมืองแม่ห้องสอนอำเภอขุนยม อำเภอสบเมยนะครับส่วนอำเภออื after, today, ่นๆคาดกันว hmm. ่าจะมีฝนตกปานกลางเช่นปางปางมะพร้าอำเภอปลายอำเภอแม่ลาน้อยแม่เสลียงครับจังหวัดเชียงใหม่วันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอแม่อายอำเภอฝางอำเภอช้ยประกัรอำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวและอํเภออมก๋อยครับผมส่วนอํเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อํเภอ แม่ริมสันทรายอเมืองเชียงใหม่อเภอหางดงอเภอสารพีอสารกำแพงอเภอสัรประตองอเภอพร้าวอแม่แตงอดอยสะเก็ดอเเภภอออแม่ออนอเภอเสมิงอเภอแม่วางแม่แจ่มกัญญาณีวัฒนาครับเป็นสีเหลืองครับผมส่วนอเภอที่คาดกันว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อเภอดอยหล่อเภอจอมทอง อำเภอฮอดและอำเภอดอยเต่าจังหวัดลำปางวันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอวังเหนืออเมืองปานส่วนอำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอแจ้ห่มอภองาวแม่เมาะเสรบงามอเภอสบปราอเถิงอเภอแม่พลิกส่วนอำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอเมืองลำปางอเภอห้างฉัดอเภอกาะคาและอเภอแม่ทะครับ จังหวัดลำพูนวันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกปานกลางสีเหลืองได้แก่อําเภอบ้านทิอําเภอเมืองลำพูนอําเภอทุ่งหัวช้างอําเภอลี้ส่วนอําเภออื่นที่เป็นสีเขียวคาดการว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อําเภอเวียงหนองสองอําเภอป่าซางอําเภอบ้านโฮ่งอําเภอแม่แม่ทาครับผมจังหวัดแพร่วันนี้อําเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอสอง อำเภอหนองม่วงไข่อำเภอร้องกวางอำเภอรองอำเภอวังชินส่วนส่วนอำเภอเมืองแพร่อำเภอสูงเม่นและอำเภอเด่นชัยนั้นคาดการว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับจังหวัดน่านวันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกหนักมากสำหรับจังหวัดน่านวันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกหนักมากได้แก่อำเภอสองแควอำเภอทุ่งช้างอำเภอบ่อเกลืออำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับ ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักสีส้มได้แก่อำเภอเชียงกลางอำเภอท่าวังผาอำเภอปัวอำเภอสันติสุขอำเภอเมืองน่านและก็อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอภูเพียงอำเภอแม่เจริญอำเภอเวียงสาอำเภอนาน้อยอำเภอนาหมื่นและอำเภอบ้านหลวงครับผม จังหวัดน่านวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนค่อนข้างหนักนะครับขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับจังหวัดพะเยาวันนี้อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอฟูซางอำเภอเชียงคำอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนนะครับส่วนอำเภออื่นคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางเช่นอำเภอจุนอำเภอโูก้ำยามอำเภอดอกคําใต้อำเภอเมืองพะเยาและอำเภอแม่ใจครับผม จังหวัดตากวันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอท่าสองอยางอำเภออุ้มผางส่วนอำเภอแม่ละมาดแม่สอดพบพระอำเอเภอมืองตากอเภอวังเจ้าคาดการว่าจะมีฝนตกปานกลางนะครับและก็อำเภอที่มีคาดการว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่สามเงากับอำเภอบ้านตากครับผมจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักได้แก่อำเภอลมเก่าอเภอน้ำหนาวลมศักเขาคอส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่วังโป่งอเภอเมืองเพชรบูรณ์อวิเชียรบุรีอเภศรีเทพและอำเภอที่เป็นสีเขียวคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อเภอชนแดนอน้องไ่อเภอบึงสามพันจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตก ปานกลางได้แก่อำเภอพานกระต่ายโกสัมพีนครคลองลานบางศิลาทองลานกระบือไซงามายทองวัฒนาอำเภอบึงสามัคคีนะครับส่วนอำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอเมืองกำแพงเพชอเพรอำเภอคลองขลุงอำเภอชาชานุวรลักษ์บุรีจังหวัดพิจิตรวันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตก ปานกลางได้แก่อำเภอวชิระบารมีสามงามอเมืองพิจิตรอสากเหล็กอเภอวังรายพูนอเภอทับคอนะครับส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอโพประทับช้างอเภอเมืองส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยสีเขียวได้แก่อำเภอตะพานหินบางบุญนาคดงเจริญโพทะเลอบึงนาลางอเภอโพประทับช้างนะครับ จังหวัดพิษณุโลกวันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกหนักได้แ,แก่อำเภอน, sausage, นครไทยกับอำเภอวังทองนะครับส่วนอำเภอที่คาดการว่าจะเป็นมีฝนตกปานกลางสีเหลืองได้แก่อำเภอเมืองพิษณุโลกอำเภอบาง an, บกงงระทุ่มอำเภอบางละกำอำเภอเนินมะปรางและอำเภอชาติการครับผมแล้วก็2อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยคืออำเภอวัดโบสถ์กับอำเภอพรมพิรามนะครับ จังหวัดสุโขทัยวันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอศรีสำโรงอำเภอบ้านด่านลานหอยอำเภอเมืองสุโขทัยอำเภอครีมาศอำเภอกงไกรลาศส่วนอำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอศรีสัชนาลัยอำเภอทุ่งเสี่ยมอำเภอสวรคคโลกและอำเภอศรีนครจังหวัดพิจิตรวันนี้อำเภอที่คาดการว่าจะมีฝนตกปานกลางได้แก่อำเภอบ้านโคกฟากท่า อำเภอรับแลอําเภอเมืองอุตร,รดิตถ์อําเภอทองแสนขันอําเภอตรอนและอําเภอพิชัยครับคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางส่วนอําเภอท่าป,ปลาและน้ำปาดคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยมาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันที่20สิงหาคมตั้งแต่6นาฬิกาวันนี้จนถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้สำหรับภาคตัวนอกเชียงเหนือภาคกลางภาคตัวนอกภาคใต,คต้และกรุงเทพมหานครกันครับผม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าขนองร้อยละ70ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงการหนองบวัวลำพูดอนทานีสกลนครนครพนมจังหวัดกาลสินและจังหวัดมุกดาหารนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่24-27องศาเซลเซียสอุณหภูมิมสูงสุดอยู่ระหว่าง30-36องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว1 0 2ถกิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นได้แยกออกเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและตอนล่างนะครับแต่สำหรับวันนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีเหตุขัดข้องทางเทคนิคนะครับผมสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้มีการคาดการไว้ว่าจังหวัดขอนแก่นชัยภูมิคาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนอง40%ของพื้นที่นะครับจังหวัดที่คาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนอง60% ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดเลยแล้วก็จังหวัดกาลสินครับผมส่วนอุดรธานีและหนองบัวลำพูนั้นคาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนองประมาณ70%ของพื้นที่นะครับทางภาคอีสานตอนบนจังหวัดที่คาดการว่าจะมีฝนฟ้าขนอง80%ของพื้นที่ได้แก่จังหวัดหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมครับผม การวัดปริมาณน้ำฝนในช่วง24ชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับทางภาคตอนออกเฉียงเหนือตอนบนปริมาณฝนสูงสุดของภาควัดได้ที่105.0ม mm, เมที่อำเภอวังสหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับเมื่อวานนี้ภา,ภาคอีสานตอนบนก็มีฝนตกกระจายเกือบทั่วทุกจังหวัดนะครับผมโดยเฉพาะจังหวัดที่ตกหนักคือนครพนมสกลนครอุดรธานีครับ ส่วนจังหวัดที่มีฝนน้อยที่สุดเมื่อวานน่าจะเป็นจังหวัดมหาสารคามนะครับมาดูการพยากรณ์อากาศสําหรับภาคกลางวันนี้มีฝนฟ้าขนองร้อยละหกของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดลบบุรีและจังหวัดสระบุรีอุณหภูมิต่ําสุดอยู่ที่24-26องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34-36องศาเซลเซียสมีลมตนตกเฉียงใต้ความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับภาคตะว,วันออกวันนี้มีฝนฟ้าขนองร้อยละ60ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบ,บุรีและจังหวัดตราดโดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง25-28องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ33-36องศาเซลเซียสมีลมตะวนตกเฉียงใต้ความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีขึ้นสูงมากกว่า1เมตรนะครับเลื่อนลงมาดูการพยากรอากาศทางภาคใต้กันบ้างครับผมภาคใต้ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอ่าวไทยวันนี้มีฝนฟ้าขนองร้อยละ60ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนาราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ระหว่าง23 2 6ถึงองศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่34-37องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีขึ้นสูงประมาณ1มเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีขึ้นสูงมากกว่า1เมตรมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกหรือฝั่งอันดามันกันครับผมทางภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่24-26องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง31-33องศาเซลเซียสมีลมวนตกเฉียงใต้ความเร็ว15-30กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองมีคลื่นสูงมากกว่า1เมตรนะครับเราเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผมกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีฝนฟ้าขนองร้อยละ60ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง25-27องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ34-36องศาเซลเซียสมีลมวนตกเฉียงใต้ความเร็ว10-20กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครได้มีการคาดการพยากรไว้ล่วงหน้าคือวันที่21สิงหาคมคือวันพรุ่งนี้นะครับ21สิงหาคมจนถึง วันจันทร์ที่26สิงหาคมกรุงเทพมหานครค่อนข้างจะมีฝนฟ้าขนองประมาณ60ของพื้นที่นะครับถือว่ามีฝนตกกระจายโดยทั่วไปครับผมเกือบทุกฝนตกเกือบทุกวันครับสำหรับกรุงเทพมหานครโดยมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่ระหว่าง34ถึงผมโดยมีอุณหภูมิสูงสุดอยู่เฉลี่ยอยู่ที่34-36ถง 36, องศาเซลเซียส และอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ประมาณ27องศาเซลเซียสนะครับสำหรับกรุงเทพมหานครแจ้งผลรายงานสภาพอากาศของกรุงเทพมหานครในเวลา7นาฬิกาได้ขึ้นแจ้งเตือนว่าเป็นสีเขียวนะครับคือเหตุการณ์ปกติครับผมไม่พบกลุ่มเมฆฝนบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับและคาดการว่าใน1ชั่วโมงข้างหน้าก็ไม่มีกลุ่มเมฆฝน ปกคลุมบริเวณกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับผมสำหรับช่วงการเกิดฝนและการก่อตัวของเมฆฝนวันนี้จะเริ่มมาตั้งแต่ประมาณ12นาฬิกานะครับมีปกคลุมเบาบางมาเรื่อยๆครับผมจนมาถึงในช่วงเวลาประมาณ14นาฬิกากลุ่มเมฆฝนก็เริ่มหนาแน่นปกคลุมเกือบทั่วทั้งประเทศไทยและสปปลาวนะครับแต่อยู่ในกลุ่มลักษณะปานเบาบางจนถึงปานกลางครับผมอาจจะมีฝนตกเล็กน้อยนะครับ ในเวลา14นาฬิกาแต่พอมาช่วงเวลาประมาณ15นาฬิกาถึง17นาฬิกานั้นกลุ่มเมฆฝนได้หนาแน่นมากขึ้นนะครับและมีฝนตกและคาดการว่าจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ครับผมโดยเฉพาะแถวทางภาคใต้ตอนล่างนะครับเช่นจังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาจังหวัดปัตตานีครับแล้วก็เลื่อนขึ้นมาแถวจังหวัดนครศรีธรรมราชจังหวัด พัทลุงจังหวัดสตูลจังหวัดตรังจังหวัดกระบี่ครับผมตลอดทั้งจังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงเวลา15นาฬิกาจนถึง17นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นในบริเวณนี้นะครับส่วนที่อื่นนั้นมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางครับสำหรับภาคใต้เช่นจังหวัดพังงาจังหวัดละนองจังหวัดชุมพรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีครับผม ส่วนมาดูทางภาคตะวันออกนั้นมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางครับปกคลุมทั่วทั้งภมูมิภาคครับผมอาจจะทำให้เกิดฝนต,ตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางครับสำหรับภาคตะวันออกในช่วงเวลา15-17ถึงนาฬิกาของวันนี้ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้นก็คล้ายๆกันครับมีฝนกลุ่มเมฆฝนตั้งแต่เบาบางจนถึงปานกลางนะครับปกคลุมอยู่ครับผมซึ่งอาจจะทำให้เกิดฝนต,ตกในช่วง1ิ 15นาฬิกาถึง17นาฬิกาครับผมส่วนทางภาคกลางนั้นได้มีการตรวจพบกลุ่มเมฆฝนขนาดปานกลางอยู่แถวจังหวัดกาญจนบุรีจังหวัดสุพรรณบุรีจังหวัดอ่างทองและมีกลุ่มเมฆฝนหนักอยู่แถวจังหวัดอยุธยาจังหวัดปทุมธานีจังหวัดสระบุรีจังหวัดลบบุรีจังหวัดนครนายก จังหวัดต่อเนื่องไปทางจังหวัดทางภาคอีสานนะครับเช่นจังหวัดนครราชสีมาจังหวัดชัยภูมิจังหวัดขอนแก่นจังหวัดมหาสารคามจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนครจังหวัดกาฬสินธ์จังหวัดอุดรธานีจังหวัดหนองคายจังหวัดบึงกาฬและก็จังหวัดนครพนมครับเป็น เป็นแถบครับกลุ่มเมฆค่อนข้างที่จะหนาแน่นครับผมคาดว่าจะมีฝนตกตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับในช่วงเวลาประมาณ15นาิกาถึง17นาฬิกาของวันนี้ส่วนภาคอีสานที่อื่นๆนั้นมีกลุ่มเมฆฝนปานกลางอยู่แถวจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์นะครับส่วนอุบลราชธานีศรีสเกตอำนาจเจริญนั้นมีกลุ่มเมฆฝนเบาบางครับในเวลาดังกล่าวส่วนภาคเหนือนั้น ในช่วงวันนี้ในช่วง15นาฬิกาเป็นต้นมามีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับสำหรับทางภาคเหนืออาจจะมีฝนตกเล็กน้อยเท่านั้นครับผมในเวลา15นาฬิกาถึง17นาฬิกาแต่กลุ่มเมฆฝนจะเป็นหย่อมอยู่นะครับในช่วงกลางคืนซึ่งอาจจะาให้เกิดฝนตกหนักในบางพื้นที่เช่นกันครับผมส่วนสปปรวนั้น,น,นในเวลา15นาฬิกา เป็นต้นมาจนถึง17นาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนปกคลุมตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักนะครับโดยปานกลางจะอยู่อยู่แถวจงังอยู่แถวแขวงบริคําไซไล่ลงไปจนถึงลาวใต้ครับผมซึ่งอาจทําให้เกิดฝนตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับในช่วง15นาฬิกาจนถึง17นาฬิกาส่วนทางภาคเหนือนะส่วนทางนครหลวงเวียงจันทร์ขึ้นไปนั้นมีกลุ่มเมฆฝน ค่อนข้างปานกลางจนถึงหนาแน่นนะครับผมขอให้พ่อแม่พี่น้องแถวหลวงพ่อบางและก็นครหลวงเวียงจันทน์แขวงสซยยบบุรีเป็นต้นครับเพิ่มความ,มาระมัดระวังในการเดินทางอาจจะมีฝนตกสะสมเป็นเวลานานอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมได้นะครับส่วนทางภาคเหนือจริงๆนั้นมีกลุมม่มเมฆฝนย่อมหนึ่งที่ติดกับสปปลาวนะครับซึ่งจะ ทำให้เกิดฝนตั้งแต่ปานกลางจนถึงหนักเช่นจังหวัดน่านจังหวัดพะเยาครับผมเรามาสรุปการพยากรณ์อากาศแบบสั้นๆสําหรับประจําวันที่20สิงหาคมตั้งแต่6นาิกาวันนี้จนถึง6นาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าขนองร้อยละ70ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านตากพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูร์ ส่วนทางภาคตะวนันออกเฉียงเหนือนั้นมีฝนฟ้าขนอง70%ของพื้นที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูดอนานีสกลนครน,นครพนมกาฬสินธุ์และมุกดาหารภาคกลางมีฝนฟ้าขนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดลบบุรีสระบ,บุรีกรุงเทพมหานครนั้นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าขนอง60%ของพื้นที่นะครับ สำหรับภาคตะวันออกมีฝนฟ้าขนอง60%ของพื้นที่เช่นกันครับผมอาจจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดส่วนทางภาคใต้นั้นภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าขนอง60%ของพื้นที่มีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลายะลาและนราธิวาสส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนั้น มีฝนฟ้าขนองร้อยละ60ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลสำหรับการคาดการฝนคาดการว่าจะเริ่มตกมาตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ14นาฬิกาจนถึงเวลาประมาณ18นาฬิกานะครับสำหรับประเทศไทยที่คาดการว่าจะมีฝนตกชุกหรือฝนตกหนานแน่นครับผมและหลังจากนั้นกลุ่มเมฆฝนก็จะกลายเป็นหย่อม และก็ตกหนักในบางพื้นที่บางจังหวัดครับผมสำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ก็ผมลุงนวดฝนฟ้าพยากรณ์ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอให้ทุกท่านมีบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินไหลนองทองไหลมากันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับผม